สาปม่อนพญาคีรี ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 2สีหน้าของชาญชัยลูกหลานของเจกเสงผู้รับหน้าที่ดูแลสาขาย่อยณบ้านล่องกองค่อนไปทางประหลาดใจและเคร่งเครียดเมื่อพินิจแผ่นหนังในมือ ด้วยทุนรอนที่ทางตระกูลมีให้ เขาจบแพทย์ระดับสูงผนวกกับอายุแล้วเขาสามารถเป็นผอ.โรงพยาบาลได้สบายทว่าการศึกษาที่คร่ำเคร่งร่ำเรียนมานั้นมีไว้เพื่อประกอบการดำเนินกิจการของทางบ้านเช่นเดียวกับพี่น้องคนอื่นๆ เนื้อเยื่อของมันมองเผินๆเหมือนค้างคาวอย่างที่แกว่านั่นแหละ แต่มันมีอะไรที่แปลกไปกว่านั้น มันมีส่วนหนึ่งที่เป็นของมนุษย์ปนอยู่ด้วย นี่ ไปเอาไอ้นี่มาจากไหน ชาญชัยสรุปคร่าวๆซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างจากที่พิทักษ์คาดไว้ก่อนถาม จากศพของเจ้าไม้มันกำเอาไว้ในมือแน่นทีเดียว เน่ ตกลงมันเป็นของค้างคาวหรือคนกันแน่ ตะแปนถามกลับ ก็จากทั้งสองอย่าง พูดไปมันก็ฟังดูแปลกแต่มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างมนุษย์กับค้างคาว ฉันให้ข้อสรุปได้แค่นี้แหละ ว่าแต่จะขายเท่าไหร่ ชาญชัยว่าเตรียมกระชากเก๊กเก็บเงินเพื่อนับธนบัตรทว่าแผ่นหนังที่มีเซลล์ของสัตว์และมนุษย์ผืนนั้นตะแปนดึงมันออกมาจากมือและบอกว่าไม่ขาย ชาญชัยเพียงยักไหล่ให้และมองตามหลังสองผู้มาหาข้อมูลที่จากไปโดยไม่ได้สิ่งใดมาขายอย่างทุกครั้งที่แล้วมา คิดว่าเป็นมันหรือเปล่าคุณพิทักษ์ ตะแปนถามไม่เห็นว่ารอบกายผู้คนมีเพียงน้อยนิดและไม่ใส่ใจจะฟังสิ่งที่ทั้งคู่จะคุยกัน ไม่มีอย่างอื่นแน่นอนตะแปน เรารอช้าไม่ได้แล้ว หากปล่อยไว้ต่อไปมันจะข้ามเขตป่ามาสู่หมู่บ้านและจากนั้นบ้านลองกองจะไม่เหลือสิ่งมีชีวิตเหลืออยู่รอดอย่างที่หลายหมู่บ้านต้องเผชิญและล่มสลายไป ทั้งตะแปนทั้งผมทุกคนจะตายกันหมดและความชั่วร้ายจะแผ่ขยายไปทั่ว เราต้องหยุดมันตะแปนและต้องให้เร็วที่สุดด้วย ก็เลื่อนเสียซี่กำหนดการนั่นนะ จากมะรืนเป็นพรุ่งนี้เลย ว่าแต่บรรพบุรุษของคุณจะไม่ช่วยอะไรบ้างหรือ ทั้งป่าทั้งหมู่บ้านเป็นเขตปกครองของท่าน จะปล่อยให้คนอื่นมาครองมันไม่สมเหตุสมผลนา ท่านไม่ยุ่งอะไรกับมนุษย์นานแล้วแกก็รู้นี่ตะแปน พิทักษ์ว่าทว่าอีกใจก็หวังอย่างยิ่งว่าการปกป้องตั้งผืนป่าและหมู่บ้านครั้งนี้คีรีนาคราชที่หลับไหลเฝ้าซากโครงกระดูกมานานจะกระเตื้องบ้างไม่มากก็น้อย ทั้งคู่ต้องไปพบพ่อเลี้ยงไวยพจน์ยังบ้านพักในค่ำคืนวันนั้นซึ่งก็พบว่าสมาชิกอีกคนที่พ่อเลี้ยงไวยพจน์รออยู่มาถึงแล้วก่อนหน้านี้เพียงเล็กน้อย มองเพียงปราดเดียวก็ทราบถึงอาชีพปัจจุบัน ทหารยังไม่ต้องสงสัยทว่าไม่ใช่ทหารจำพวกที่เห็นดาดดื่นทั่วไป จ่าจงอางเป็นชายที่มีความสุขุมรอบคอบทุกย่างก้าวของการใช้ชีวิตอย่างไม่ต้องสงสัยและดูแล้วจะเป็นคนสนิทของพ่อเลี้ยงไวยพจน์ที่แม้แต่ตัวลูกชายอย่างกิติก็ออกจะเกรงๆอยู่ไม่น้อย สวัสดีครับ คุณพิทักษ์ จ่าองอาจเป็นฝ่ายทักทายก่อนหลังพ่อเลี้ยงแนะนำให้ทั้งคู่รู้จักกัน พิทักษ์ยิ้มรับสัมผัสมือกันเยี่ยงผู้มีอารยะพึงกระทำ ครั้นเมื่อบุคคลสำคัญของคณะเดินทางมาครบแล้ว พิทักษ์เอ่ยปากบอกเรื่องการเลื่อนกำหนดออกไป รอดูว่าอีกฝ่ายจะมีท่าทีอย่างไร ซึ่งก็ไม่ต่างจากที่คาดคิดเอาไว้ คณะของพ่อเลี้ยงไวยพจน์ไม่ติดปัญหาใดๆเลย ออกจะดีเสียอีกครับหากเป็นไปได้ผมอยากเดินทางเสียวันนี้เลยตอนนี้เลยด้วยซ้ำ พ่อเลี้ยงว่า ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงตามนี้ครับพรุ่งนี้เช้าผมจะมาพบอีกที วันนี้ผมคงรบกวนเท่านี้แหละครับ พิทักษ์ว่าลุกขึ้นจากวงสนทนายกมือไหว้ตามมารยาท ค่ำคืนอากาศในหมู่บ้านเย็นจัดแม้จะอยู่ไกลชายป่ากว่าครึ่งกิโลทว่าลมดึกกลับเย็นไม่ต่างจากรอบกายล้อมด้วยหมู่ไม้กลางป่าลึก พ่อเลี้ยงไวยพจน์นอนไม่หลับเพราะนึกตื่นเต้นกับการเดินทางที่กำลังจะเกิดขึ้น เขาเป็นนักท่องไพรไปมาแล้วแทบทุกป่าและทุกสถานที่ซึ่งมีตำนานทว่าในบรรดาทุกที่ที่ว่านั้นหากที่ใดเกี่ยวข้องกับพญางูที่มีฤทธิ์สารพัด ความประสงค์ใดๆก็ตามมักเหลวเสมอ ราวกับเขาและพญานาคไม่มีดวงสมพงษ์กันก็มิปาน กับอีกอมนุษย์ที่เฝ้าตามหามานานถึงการมีตัวตนที่รับรู้เพียงข่าวคราวก็มักคลาดกันเสียทุกครั้งทว่าณม่อนพญาคีรีแห่งนี้กลับให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไป เขารู้สึกได้ว่าสิ่งที่หวังไว้มันจะสำเร็จไปได้ด้วยดี นายครับ จ่าองอาจเอ่ยทักกึ่งเรียกกระชากจิตใจพ่อเลี้ยงให้หลุดจากภวังค์หันกลับมายื่นมือรับแก้วกาแฟที่จ่าองอาจยื่นให้ มีอะไรหรือองอาจ นอนไม่หลับเหมือนกันงั้นหรือ ครับ องอาจตอบตามจริงวางแก้วกาแฟลงบนขอบระเบียงล้วงบุหรี่ขึ้นมาจุดและสูบอัดควันอยู่ครู่ใหญ่จึงว่าต่อ อันตรายไม่น้อยทีเดียวนะครับรอบนี้ รู้ด้วยหรือ พ่อเลี้ยงถามกลับทว่าก็เป็นคำถามที่ถามไปส่งๆแบบนั้นเองการที่เรียกตัวองอาจซึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจของกองทัพมาแบบเร่งด่วนนี้ก็เพราะรู้ดีว่าในเขตป่าม่อนพญาคีรีเวลานี้หาได้มีเพียงตำนานของคีรีนาคราชหากมีอย่างอื่นที่เรียกว่าชั่วร้ายได้เต็มปากปีศาจโบราณที่สามารถเปลี่ยนเหยื่อให้กลายเป็นทาสให้กลายเป็นบริวารเพื่อหาเหยื่อรายใหม่มาให้ปีศาจโบราณที่ถูกเข้าใจผิดมาเสมอว่าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับเวตาล แวมไพร์ ทว่ามันไม่ใช่แวมไพร์ผีดิบอย่างในภาพยนตร์ฝรั่งฉายกันโจ้งครึ่ม แวมไพร์เป็นสิ่งที่พ่อเลี้ยงไวยพจน์นิยามให้มันตนนี้เกิดจากมนุษย์ธรรมดาที่มีอาคมร้ายกาจซ้ำยังมาเกิดภายใต้ดวงชะตาที่ถูกกำหนดให้เป็นมาร มันอยู่มานานอยู่มานับแต่สมัยกึ่งพุทธกาล พ่อเลี้ยงได้ยินเรื่องของมันมานานทั้งจากปากพรานเก่าแก่พรานรุ่นหลังและจากบันทึกมากมายจากหลากหลายสถานที่ และนี่เองคือความต้องการที่แท้จริงของเขาในการเที่ยวไปตามป่านั้นป่านี้ เพราะแทบทุกที่ที่เขาไป จะเกี่ยวข้องกับการอาละวาดของมันอยู่เสมอ แล้วก็อย่างที่บอกไปเขามักคลาดกับมันทุกครั้งแต่ครั้งนี้เขารู้สึกมั่นใจอย่างน่าประหลาด มั่นใจว่าอย่างไรเสก็ต้องพบกันแน่ๆทั้งนาคและผีดูดเลือดตนนั้น รุ่งเช้ามาเยือนพร้อมกับคณะของพิทักษ์ตามที่นัดกันเอาไว้ ซึ่งนอกจากตะแปนพรางคู่ใจของเขาแล้วยังมีลูกหาบอีก3คนที่จะคอยทำหน้าที่แบกของจากการกับที่พักและหุงหาอาหาร ทันทีที่แสงตะวันโผล่พ้นเหลี่ยมจนแลเห็นสีของยอดไม้ได้ชัดเจนทั้งคณะจึงออกเดินทางทันทีโดยมีตาแปนเป็นคนนำทางมีการเปรยทำนองว่าเวลานี้ป่าใหญ่อันเป็นพื้นที่หากินของพรานกลายเป็นป่าต้องห้ามชั่วคราว ตาแปนบ่นด้วยความรู้สึกหัวเสีย หากจะมีพรานสักคนหรือสักกลุ่มมุ่งหน้าเข้าสู่ความตายอย่างคราวพรานไม้และพรานคนอื่นๆที่เอาแต่หัวรั้นอีก แกจะปลุกวิญญาณขึ้นมาเพ่งกบาลให้รู้แล้วรู้รอด นั่นเพราะแกมีหน้าที่อีกอย่างคือ สัปเหร่อจำเป็นของหมู่บ้านมีคนตายเท่ากับเพิ่มงานที่วันๆก็แทบจะไม่ว่างอยู่แล้วให้มากขึ้นไปอีก แน่นอนว่าย่อมเป็นเรื่องที่คณะของพ่อเลี้ยงไวยพจน์สนใจ พิทักษ์บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพรานหรือคนที่เข้าไปหาของป่าหมู่บ้านช่วงนี้ ความตายประหลาดร่างไร้วิญญาณไม่เหลือเลือดสักหยดและรอยกัดที่ต้นคอซึ่งใช้เวลาสนทนากันระหว่างเดินทางกันร่วมชั่วโมงในการหาข้อสรุปกันว่าสัตว์ร้ายชนิดใดกันที่เป็นฆาตกรในครั้งนี้ ดังนั้นผู้ใหญ่บ้านจึงออกประกาศห้ามพรานหรือใครก็ตามเข้าป่าสักระยะ หลังประชุมหมู่บ้านแล้วซึ่งก็เป็นไปอย่างที่หลายคนคาดเอาไว้อย่างไรเสียก็มีคนฝ่าฝืนเข้าป่าอยู่ดี และยิ่งมีมากขึ้นเมื่อเข้าไปค้างอ้างแรมและรอดออกมาอย่างปลอดภัย กระทั่งรายล่าสุดคือพรานไม้นั่นเอง ในช่วงแรกของการเดินทางเป็นป่าโปร่งกว่าครึ่งวันถึงอย่างนั้นความกดดันประหลาดก็แผ่คลุมทั้งคณะจนแม้แต่คนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางอย่างกิตติยังรู้สึกได้ หากแต่ความไม่เชื่อก็คอยผลักความคิดนั้นออกไป ป่ามันก็ต้องวิเวกวังเวงเป็นธรรมดา ล่วงเข้ายามบ่ายทางคณะพักขาพักน่องกันอย่างริมห้วยตอนหนึ่งซึ่งมีพื้นที่กว้างพอ รอยเท้าสัตว์ทั้งกีบทั้งอุ้งทั้งใหญ่และเล็กลงกินน้ำไม่เห็นอยู่เกลื่อนตาถ้าจากนั้นมาก็เป็นช่วงที่ต้องออกแรงกันไม่น้อยเพราะหนทางเริ่มลาดชันขึ้นทีละน้อยที่สุดก็เป็นด่านสัญจรที่สลับคดเคี้ยวขึ้นเขาซึ่งพากันมาถึงยอดดอยลูกแรกและตั้งปางพักกันที่นั่น นั่นอะไรนะ พ่อเลี้ยงไวยพจน์ถามพลางชี้นิ้วไปยังหุบตอนหนึ่งซึ่งคะเนจากสายตาแล้วคงเป็นมะรืนกว่าจะถึงจุดนั้น มันเป็นพื้นที่โล่งที่เมื่อพินิจดูดีๆแล้วจะเห็นคล้ายหลังคาบ้านเรือนหลายสิบหลังที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหมู่ไม้สูงแหงนคอตั้งบ่า บ้านวังคีรีหมู่บ้านเก่าของล่องกองมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นจนต้องย้ายออกมาอยู่ยังที่ปัจจุบัน พิทักษ์เป็นผู้ตอบและถามกลับ ผมคิดว่าคุณอ่านประวัติมาแล้วโดยละเอียดเสียอีก เรื่องนี้ไม่รู้หรือครับพ่อเลี้ยง ใช่ผมเคยได้ยินมาก่อนแต่ไม่คิดว่าผ่านมาเป็น100-200 ปีแล้วสภาพหมู่บ้านยังสมบูรณ์มันเหมือนกับว่า ยังมีคนอาศัยอยู่ ถูกแล้วล่ะพ่อเลี้ยงแต่ที่อาศัยอยู่ไม่ใช่คนเป็นอย่างอื่น คราวนี้ตะแปนที่นั่งยองๆพันยาเส้นจุดสูบพร้อมซึมซับความเป็นธรรมชาติอันสงบสุขตอบ สายตาทุกคู่เว้นก็แต่ของพิทักษ์และสามลูกหาบหันไปมองแกเป็นตาเดียว ผีหรือ ไร้สาระ กิติเอ่ยลอยๆทว่าก่อนจะมีคำสบถหรือดูถูกไปมากกว่านี้เล็ดลอดออกมาประภาสผู้ซึ่งคอยปรามทุกอย่างที่เขาทำแล้วมันก็ไม่เข้าตาคนอื่นหรือจะเรียกว่าขวางคลองนั่นยังผลให้เขาจำต้องหยุดลงเพียงเท่านั้น ดูท่าคุณยังใหม่สินะไม่เคยเที่ยวป่าจริงๆป่าลึกลับป่าอาถรรพ์มาก่อนละสิท่า เอาเถอะ ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนให้คุณได้ไม่น้อยทีเดียวเชื่อผมสิ อาการราวกับผู้ใหญ่ของผู้น้อยของพิทักษ์นั้นไม่เป็นที่พอใจของกิตินักทว่าเขาก็ยังเกรงทั้งประภาสและองอาจซึ่งรู้ดีถึงมารยาทที่ควรปฏิบัติจึงทำสิ่งใดไม่ได้มากไปกว่า ตีสีหน้าไม่พอใจเท่านั้น แม้จะยังอยู่ในช่วงเย็นดวงตะวันค้างตึงอยู่เหนือยอดเขาทางด้านทิศตะวันตกทว่าอากาศกลับเย็นจัดอย่างน่าใจหาย พ่อเลี้ยงไวยพจน์ถึงกับต้องล้วงเอาผ้าผวยออกมาคลุมกายหายใจออกมา โดยมีไออุ่นปานอยู่ในช่วงฤดูที่หนาวจัด และในห้วงนั้นขณะที่คนอื่นๆในคณะต่างอยู่ในอิริยาบถแตกต่างกันออกไป พ่อเลี้ยงไวยพจน์กลับถูกดึงเข้าสู่ภวังค์ฝันโดยที่เจ้าตัวก็ยังไม่หลับและเขาเองก็รู้ตัวตลอดเวลา เสียงผู้คนในคณะสนทนากันเคล้าคลอไปกับสรรพสำเนียงใหม่ที่แว่วเข้ามามันเป็นเสียงท่วงทำนองของดนตรีชาวล้านนาไพเราะทว่าก็ชวนให้เยือกหนาวจับจิตในที และในจังหวะที่พ่อเลี้ยงไวยพจน์เหลียวหาต้นทางที่มาของเสียงนั่นเองณชายป่าอันเป็นทางเชื่อมตีนเขาที่สูงกว่าลูกที่พักกันอยู่นี้ กลุ่มคนใหญ่ทั้งชายและหญิงซึ่งทั้งเครื่องแต่งกายและการเคลื่อนไหว เป็นไปในแบบขบวนแห่ของชาวเหนือ เนิบช้างดงามและกำลังมุ่งหน้ามายังจุดที่พักกันอยู่นี้อย่างไม่ต้องสงสัย อย่ามองมันพ่อเลี้ยงอย่าให้มันรู้ว่าคุณเห็น พ่อเลี้ยงไวยพจน์สะดุ้งโหยงหลุดจากภวังค์นั้นทันทีเมื่อตะแปนไม่ทราบว่ามันนั่งยองๆอยู่ข้างๆตั้งแต่เมื่อใด กระซิบบอกเสียงเครียดในขณะเดียวกันเสียงขบวนแห่กลับยังไม่หายไปไหน ซ้ำยังใกล้เข้ามาเรื่อยๆพ่อเลี้ยงสังเกตว่าทุกคนที่เห็นต่างอยู่ในท่าทีต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่เป็นการฝืนไม่ใช่เพียงเขาเท่านั้นที่รับรู้ได้ถึงการมีอยู่ของขบวนแห่แต่เป็นทุกคนทุกคนรับรู้ได้หากแต่พยายามทำเป็นไม่สนใจเท่านั้นแม้แต่กิติลูกชายตัวดีเองก็ยังไม่วายทำตามด้วยเช่นกันอย่างไม่น่าเชื่อ ขบวนแห่ที่ว่าเคลื่อนที่มายังคณะเขาช้าๆครั้นแล้วก็เคลื่อนผ่านไปราวกับไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของคณะเดินทางเสียอย่างนั้น ตะแปนคอยรั้งความสนใจของพ่อเลี้ยงไวยพจน์ ว่าอย่ามองเป็นระยะ กระทั่งสรรพสำเนียงของขบวนเสลี่ยงนั้นเงียบหายไป พร้อมกับดวงอาทิตย์ที่หายลับไปจากการมองเห็น จะมีก็เพียงแสงสุดท้ายของวันหลังเหลี่ยมเขาใหญ่ที่คงที่ความสลัวรางเอาไว้ชั่วครู่เท่านั้น นั่นแหละทุกคนในคณะจึงหายใจหายคอกันคล่องปอด เมื่อครู่นี้มันอะไรกัน พ่อเลี้ยงถาม นี่แหละการต้อนรับของป่าม่อนพญาคีรี ถือว่าโชคดีนะที่พ่อเลี้ยงกับคนอื่นๆไม่ดื้อด้าน ใครเข้ามาค้างอ้างแรมยังป่านี้จะได้พบเห็นกันทั้งนั้นเห็นกันทุกคนแต่ไม่ใช่ว่าจะรอดไปหมดทุกคนที่เห็น เกิดไปให้ความสนใจจ้องเขม็งมองรู้ตัวอีกทีก็อาจกลายเป็นหนึ่งในขบวนไปแล้วก็ได้ ตะแปนบอกเพียงเท่านั้นก็ผละจากไป เร่งลูกหาบให้สุมไฟกองโตๆโดยการใช้เท้าเตะก้นในเชิงหยอก พ่อเลี้ยงไวยพจน์มองตามหลังและมีคำถามมากมายอยากเอ่ยทว่ากลับพูดไม่ออก เหลียวสบตากับพิทักษ์ อีกฝ่ายก็พยักหน้าน้อยๆเป็นทำนองว่า เชื่อที่ตาแปนบอกนั่นแหละ ถูกต้องที่สุดแล้วณจุดที่พักกันอยู่นั้นสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้รอบด้านทว่ามีเพียงแห่งเดียวที่ติดอยู่ในใจของพ่อเลี้ยงไวยพจน์ยามนี้ หมู่บ้านร้างบ้านวังคีรีหรือบ้านล่องกองเก่าซึ่งความรู้สึกบางอย่างบอกชัดว่าที่นั่น ยังมีผู้อาศัยที่เป็นมนุษย์ไม่ใช่วิญญาณคนเก่าคนแก่อย่างที่ตะแปนว่าไว้ เพียงแต่ตนเองเป็นคนนอกเป็นคนจากถิ่นอื่นจะเอาเรื่องความรู้สึกจากก้นบึ้งไปเถียงก็ใช่ที่จำเป็นอยู่เองที่ต้องเงียบปากสงบคำเอาไว้ความสงสัยใครรู้ใดๆเห็นจะขายให้กระจ่างก็เกิดจากการเดินทางที่จะเกิดขึ้นในวันต่อไปเท่านั้น อย่างไรเสียหมู่บ้านนั้นก็เป็นทางเชื่อมไปสู่วังคีรีนิรมิต ทั้งพิทักษ์และตะแปนยืนยันแต่ก็นั่นเองพานชรายังอุตส่าห์ทิ้งตะกอนเอาไว้ให้กวนว่า หากหาหมู่บ้านพบก็เจอวังคีรีแล้วมันอย่างไรกันเล่าพ่อเลี้ยงไวยพจน์ครวญในใจ หรือการเดินทางครั้งนี้ทุกอย่างจะง่ายไปเสียหมดไม่เหมือนที่แล้วมา หมู่บ้านก็อยู่เบื้องหน้าไม่เกินวันสองวันเดินเท้าฉะนั้น วังก็คงจะตั้งอยู่ในจุดหนึ่งจุดใดของเขาใหญ่ที่ตะงานง้ำอยู่ด้านหลังนั่นใช่หรือไม่ นายครับมาทางนี้หน่อยผมมีอะไรให้ดู จังหวะนั้นเองจ่าองอาจก็เป็นผู้ทำลายภวังค์ของพ่อเลี้ยงไวยพจน์พอดิบพอดีอีกครั้ง จะตัวมีสีหน้าที่ทั้งตื่นเต้นและฉงนใจ นั่นชวนให้อยากรู้ตามไม่น้อย เขาเดินตามจ่าทหารคนสนิทอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งของที่พักซึ่งมองไปจะเห็นบ้านล่องกองใหม่อยู่ลิบๆจ่าองอาจชี้ให้ดูซอกระหว่างเขาสองลูกที่เห็นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลก่อนแสงของตะวันจะลับไป ที่นั่นณจุดที่ไกลจากหมู่บ้านพอสมควร มีควันไฟลอยอ้อยอิงขึ้นเป็นสายนั่นแสดงว่านอกจากพวกตนแล้วมีอีกคณะที่เข้าป่าพักค้างอ้างแรมในยามนี้ที่สำคัญมันไม่ไกลเกินเสียงปืนจะแว่วถึงเสียด้วย นี่ตาแปนก็ไหนว่าป่าช่วงนี้ปิดแล้วไงมีควันไฟมาจากหุบนั่นได้เล่า พ่อเลี้ยงไวยพจน์ร้องถาม ไอ้ห่าเอ้ยเตือนแล้วไม่ฟังกันจริงๆเอายังไงดีคุณพิทักษ์ปล่อยไว้เดี๋ยวก็มีคนตายเพิ่มเท่านั้นเอง ตาแปนสบถเมื่อเห็นควันไฟลิบๆนั่นและรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพลางขอความเห็นจากพิทักษ์ซึ่งดูแล้วการตัดสินใจอะไรในเรื่องใหญ่ๆคนทั้งหมู่บ้านไม่เว้นแม้แต่ผู้นำกลับต้องถามเขาก่อนว่าเขาทาหรือไม่ สีหน้าของผู้ถูกถามค่อนไปทางเครียดโดยว่าห่วงพรางกลุ่มนั้นซึ่งไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มไหนก็ห่วงคณะของพ่อเลี้ยงไวยพจน์เองก็ต้องดูแลและอาการนั้นทางพ่อเลี้ยงเองก็ดูออกและมีความคิดที่เขาคาดว่าดีต่อสองฝ่าย ไปดูไปเตือนพรานพวกนั้นด้วยกันทิ้งไว้เพียงลูกหาเฝ้าที่พักเพียงเท่านี้พิทักษ์ก็จะทำหน้าที่ทั้งสองอย่างได้โดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง มันอันตรายครับพ่อเลี้ยง พิทักษ์ว่า เราก็อยู่ท่ามกลางอันตรายอยู่แล้วไม่ใช่หรือ อีกอย่างถึงคุณจะพยายามปกปิดยังไงแต่ผมรู้เรื่องอสุรกายที่อาละวาดในป่าช่วงนี้ คุณเล่าให้ผมฟังเองจำไม่ได้หรือ เอานาเชื่อผมอย่างน้อยมีคนมากยอมดีกว่าอยู่ถมไป ว่าแต่ลูกหาบคุณเถอะเขาดูแลตัวเองได้ไหม พ่อเลี้ยงถามมันเป็นความห่วงจากใจจริง พวกมัน3 คนไม่ใช่ลูกหาบธรรมดาหรอกครับพ่อเลี้ยง ไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าตามพวกเราเข้ามาที่นี่ไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอกห่วงตัวเองก่อนเป็นดีที่สุด แต่เป็นว่าแม้จะฟังแล้วคล้ายกันแนกกันแหนแต่มันเองก็เป็นความห่วงใยจากใจจริงจากปากคนที่ไม่มีลับลมคมในในเรื่องความสัมพันธ์เท่านั้นเอง ซึ่งคนที่ไม่พอใจเห็นจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้น กิตติเจ้าเดิม เป็นอันว่าเมื่อนายจ้างไม่ขัดข้องสิ่งใด ทั้งคณะเว้นแต่ลูกหาบ3 คน จึงตรงดิ่งลงจากเขา มุ่งหน้าสู่ควันที่ลอยขึ้นฟ้าพร้อมๆกับภาพที่พร่ามัวสลัวรางตามเวลายามค่ำ จุดหมายอยู่ตรงไหนตะแปนเห็นเพียงครั้งเดียวก็จำได้ พิทักษ์และเจ้าตัวการันตีเอาไว้แบบนั้นแผ่นหลังของพวกเขาหายลับไปจากสายตาของสามลูกหาบพร้อมๆกับพุ่มไม้ที่บังลับ พร้อมๆกับความมืดที่โรยตัวลงมาปกคลุมรอบอาณาบริเวณพร้อมๆกับเสียงว่าคาถาคุ้มภัยบทใหญ่ ที่สามลูกหาบว่าขึ้นเป็นเสียงเดียวกัน ไฟฉายถูกนำออกมาใช้ก่อนเวลาอันสมควร พลบค่ำเป็นช่วงที่มืดมิดที่สุด ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์ส่องสว่างทว่าถึงอย่างนั้นตะแปงกลับนำทางได้ราวกับตาเห็น แกไม่ใช้ไฟฉายแต่กลับเดินตัดลัดป่าวกเข้าด่านนั้นวกออกด่านนี้ไม่มีหลงทิศความมั่นใจนี้ไม่มีใครในคณะจะเชื่อถือได้ทันที นอกจากต้องเดินตามหลังแกต่อไป ชั่วโมงต่อมาทางคณะพักขาด้วยการเหนื่อยหอบเนื่องจากนับแต่ลงจากเขาสู่จุดพักพื้นราบก็เร่งฝีเท้าจนแทบจะเป็นวิ่งมีในบางอย่างที่พิทักษ์หรือตะแปนไม่บอกว่าเหตุใดจึงต้องเร่งฝีเท้ากันปานนั้น ทว่าทั้งพ่อเลี้ยงและจ่าองอาจก็ทราบดีคำว่าปลอดภัยของพรานผู้ดื้อรั้นซึ่งไม่ทราบว่ามาลำพังหรือกลุ่มนั้นช่วยบอกได้มากพอแล้วทั้งคณะต้องไปให้ถึงเขาหรือพวกเขาก่อนที่ปีศาจร้ายจะออกหากินแล้วบินร่อนโฉบเอาเขาไปกินเสียก่อน เสียงไก่ป่าที่เพิ่งจะจับคอนกระพือปีกพอตกใจเสียงฝีเท้าและการแหวกป่าฝ่าดงของทั้งคณะ ดอนแล้วดอนเล่า หนองแล้วหนองเล่าที่ตะแปนพาฝ่าเข้าไป บางดอนต้องระวังทั้งซ้ายขวาพอเต็มไปด้วยเครือหนามที่พร้อมจะเกี่ยวให้เจ็บให้แสบหากเสื้อผ้าไม่หนาพอ ยิ่งนานเข้าความเหนื่อยล้าที่เดินทางตลอดทั้งวันก็เริ่มเกาะกุมกัดกิน ตะแปนรู้ดีทว่ากลับไม่มีท่าทีว่าจะชะงักฝีเท้านั่นก็ด้วยสัมผัสเร่งเร้าให้ต้องรีบเข้าไว้ คนอื่นจะได้ยินหรือไม่แกไม่อาจทราบได้แกได้ยินชัดถนัดหู เสียงหวีดแหลมลากยาวจากเขาอีกฝั่งซึ่งไกลแสนไกลมันกำลังเตรียมตัวออกล่าแล้วในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้าและแน่นอนว่านักล่าเมื่อได้กลิ่นเหยื่อแล้วย่อมไม่ปล่อยให้รอดชีวิตนานเกินไป อย่างแน่นอน เร็วเข้าสิคุณพิทักษ์มันออกมาแล้ว แกว่าเสียงเครียดครั้นแล้วก็ยิ่งเร่งฝีเท้าเป็นวิ่งเมื่อหลุดจากดงผากสู่ลานกว้างที่เต็มไปด้วยหญ้าคาสูงเทียมอกและตอไม้ที่หากไม่ระวังเท้าแข้งหรือแม้แต่ของสงวนอาจปะทะเข้าเต็มๆให้ได้เจ็บช้ำจนสิ้นแรงเดินต่อ หลังจากนั้นไม่กี่อึดใจก่อนจะพ้นดงหญ้าคาขนาดใหญ่ เสียงปืนที่ยิงชนิดไม่นับนัดยิงอย่างที่วิสัยพรานควรกระทำก็ลั่นขึ้นจากป่าเบื้องหน้าที่เห็นแสงจากกองไฟวับแวมผ่านหมู่ไม้ที่เรียงตัวเป็นเงาตะคุ่มครึ้มเป็นแนวและที่มาพร้อมเสียงปืนที่แผดลั่นติดๆกันป่าเกิดสงครามนั้นคือเสียงหวีดร้องของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งแสดงอย่างชัดเจนว่ากำลังตระหนกและหวาดกลัวอย่างถึงขนาด เร็วเข้าคุณพิทักษ์พวกมันโดนเข้าแล้ว ตะแปนว่าแล้วเร่งฝีเท้าลุยป่าหลบต้นไม้ต้นตอกหลบกิ่งไม้ทั้งเล็กและใหญ่ ที่กางแผ่พร้อมฟาดใส่หน้าหากไม่ระวังได้โดยไม่ต้องใช้แสงใดๆช่วย จังหวะเดียวกันนั้นคณะของพิทักษ์ซึ่งพยายามเร่งฝีเท้าตามแต่ต้องเจอกับอุปสรรคตามธรรมชาติที่รั้งไว้ให้เชื่องช้ากลับต้องผวาเฮือกทรุดตัวลงแทบหมอบกับพื้น เมื่อเหนือศีรษะเกิดเสียงหวีดอันมาจากการกางปีกถลาลมร่อนลงมา กลิ่นสาบซึ่งไม่สามารถแยกออกว่าเป็นของสัตว์หรือคนที่ไม่เคยอาบน้ำชำระล้างร่างกายมานานเจือกันจนแยกไม่ออก มันร่อนโฉบเฉี่ยวศีรษะของแต่ละคนและสัญชาตญาณก็บอกชัดเจนว่า หากไม่ทิ้งตัวหลบต่ำกว่าเมตรส่วนใดส่วนหนึ่งของมันคงเกี่ยวตวัดพาพวกตนคนใดคนหนึ่งไปแน่ๆ นั่นตัวอะไรน่ะ พ่อเลี้ยงไวยพจน์ถามแหงนหน้ามองเห็นเพียงเงาดำที่พุ่งผ่านอากาศวนกลับไปกลับมาตัดผ่านหมู่ดาวได้อย่างรวดเร็วเท่านั้น ไม่มีคำตอบจากผู้ที่ดูจะรู้ความจริงที่สุดในคณะยามนี้เนื่องจากเขาเล็งปืนวาดปากกระบอกตามมันด้วยความตั้งใจ และ